สวัสดีค่ะ เราอยู่หน้าโกดังโรงงานน้ำพริกพี่ญาคนรุมนะคะ การก่อสร้างก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะคะ ตลาดใหม่ของพี่ญานะคะ คืบหน้าไปบ้างแล้วนะคะ คนก็ทยอยมานะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูโกดังพี่ญาคนรุมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ร้านค้าก็ขายดิบขายดีเหมือนเดิมค่ะ มีอะไรขายก็ขายดีหมดเลยค่ะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือเอ่อมีตู้ เอ ที เอ็ม มาตั้งแล้วนะคะ นะคะ เพื่อความสะดวกอำนวยความสะดวกของลูกค้านะคะ ที่มาในโกดังโรงงานพี่ญาคนรุมนะคะมีตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์นะคะ มาตั้งบริการนะคะ ให้ลูกค้านะคะ อยากซื้ออยากอะไรก็กดซื้อได้นะคะสะดวกสบายค่ะ แล้วก็มีร้านทุเรียนนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขายได้เรื่อยๆนะคะ จนหมดหน้าทุเรียนเลยละค่ะ ทุเรียนก็เยอะมากนะคะ ว้าว เยอะเหมือนเดิมค่ะ
แพ็คเลยค่ะ
เจ๊มดคนสวย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้มีกิโลเท่าไหร่คะวันนี้
มีหมอนทองเริ่มต้นกิโลละเก้าสิบเก้าบาทด้านนู้นค่ะแต่ว่ายังไม่สุกนะทุเรียนเพิ่งมาลงเมื่อคืน
เก้าสิบเก้าบาท ค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้จะบอกว่าทุเรียนราคาขึ้นสู่ดาวอังคารอีกแล้วนะคะ
สูงขึ้น
วันนี้เจ๊มดจัดให้โลละเก้าสิบเก้ามีประมาณสามร้อยกิโลรีบมาค่ะ
ค่ะ ตามเจ๊มดไปดูนะคะ ทุเรียนโลละเก้าเก้า
นี่ค่ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนไซส์มินิแล้วก็เนื้อเยอะๆเปลือกบางๆนะต้องรีบมามีแค่กองนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ น่าทานมาก
เมื่อเช้ามีเยอะมีเยอะแต่ตอนนี้คือเหลือไม่เยอะแล้ว
ค่ะ มินินะคะอู้น่าทานมากเลยนะคะ
รีบมานะ
ชอบมากเลยค่ะ
ภูอ้วนๆภูอ้วนๆแบบนี้
ค่ะค่ะ
นี่อ้วนๆนะคะ
ค่ะ
อ้วนๆแล้วทุเรียนแบบนี้คือเปลือกบางมาก
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่จะขายได้เก้าสิบเก้านะเพราะว่าทุเรียนเริ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากมีอีกเจมโมก็จะเอามาให้อีกก็สั่งทุกวันแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนไม่เข้าเลยเมื่อคืนเข้ามาลำหนึ่งก็ต้องแบกไปตัด
ค่ะ รีบมานะคะ ทุเรียนกิโลละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ลูกน่ารักมาก พอ
อ่ะแล้วหันมาด้านนี้
เอ่อเนื้อแน่นด้วยนะคะ
หันมาด้านนี้โตกว่าโตกว่านิดนึงเจมดก็จัดให้โลละหนึ่งร้อยเก้าบาท
ค่ะ
เนื้อเยอะมากเฉพาะภูนี้ภูเดียวก็สามสี่ขีดแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าต้องเอาไปบ่มไว้ก่อนนะสักประมาณสามวันนะถึงจะกินได้นะก็ก็คุ้มค่าแก่การรอคอยนะรีบมาค่ะ
ค่ะ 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 น่าทานมาก
มาทางด้านนู้นค่ะทุเรียนสุก
ค่ะ
เก้าเก้าเก้ามาด้านนี้กินไม่ได้นะคะมาทางนี้ค่ะมาทางนี้กินได้เลยนะคะทางนั้นต้องรอนะรอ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 ไปก่อนนะคะแต่ถ้าต้องการกินเดี๋ยวนี้ค่ะมาร้านนี้ค่ะ
<chuckles> กำลังใจนะคะ <chuckles>
เก้าสิบเก้าจุกจุกพร้อมกินพร้อมกินไม่ต้องไปปอกให้เจ็บมือมาตรงนี้ค่ะเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อา เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
มาเลยมาเลยมาทางนี้มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
ค่ะ <chuckles> เก้าเก้า น่าทานมาก
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ว้าว ค่ะ
อ่ามาแล้วก็มีเนื้อล้วนนะที่เขาขายกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โลหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันสองไปถึงเท่าไหร่หมื่นสองที่นี่ขายโลละสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
รีบมารีบมาให้ดูให้ดูสวยไหมล่ะ
ค่ะ ว้าวค่ะ
สวยไหม
อันนี้เท่าไร?
นี่คือ กิโลละสี่เก้าเก้าน้ำหนักหนึ่งจุดหนึ่งห้ากิโล
ค่ะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
ค่ะ น่าทานมาก
ค่ะ ห้ามค่ะเราจะแกะเนื้อค่อนข้างที่จะสุกแต่ไปทางแข็งเพื่อให้ลูกค้าเดินทานได้แต่เวลาผ่ามานะมันจะเลิศมากแม่นะพรุ่งนี้อยู่ได้วันนี้ก็กินได้ฮะแช่ค่ะแช่ก็ได้ไม่แช่ก็ได้ถ้าแช่นะเก็บได้เป็นอาทิตย์นะคะถ้ากินถ้าไม่หายไปก่อนนะนี่ค่ะนี่ถาดนี้สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทมาค่ะที่โกดังพี่ญาคนรุมวันนี้น่าจะมีสุกถึงช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าเจมดก็สต็อกไว้เยอะพอสมควรแล้วนู่นลองดูสต็อกทุเรียนเจมดค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ค่ะที่เราจะปอกกันวันนี้นะคะส่วนด้านนี้ค่ะที่ลงไว้เมื่อคืนกองแค่นั้น
ค่ะ
ที่จะบ่มไว้เพื่อรอแกะประมาณอังคารพุธ
ค่ะ
ค่ะและเดี๋ยวทุเรียนก็จะเข้ามาอีกเข้ามาเรื่อยๆนะแต่
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้หายากนิดนึงแล้วก็วันจันทร์นี้นะเจมดจะไปตัดทุเรียนที่ศรีสะเกษแล้วค่ะอาทิตย์หน้าเพื่อจะพบกับทุเรียนศรีสะเกษปะทะกับทุเรียนจันทบุรี
ค่ะ ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ สัปดาห์หน้า
สัปดาห์นี้รีบ ๆ มานะคะเออค่ะ
ค่ะรีบมาเลยค่ะอ่ะมีใส่ให้อีกน้อยไปเมื่อกี้เพิ่มให้อีกค่ะเพิ่มไม่ได้เพิ่มเฉพาะว่าอยู่หน้าหน้าสื่อนะเรามองว่าเฮ้ยอันนี้น้อยไปเราก็เพิ่มให้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ความรู้สึกตัวเองเป็นเกณฑ์ตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบซื้อของแพง
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แต่ว่าเป็นคนช่างเลือกค่ะ
ค่ะ
เลือกที่ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีๆต้องมาเลยค่ะ
เจ๊มดบอกเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าสี่สองสี่หกศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าสี่สองสี่หกเพจบ้านมดทุเรียน
ติดต่อได้ ค่ะ
ขนมของฝากค่ะ
ค่ะ น่าทานมากเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย